แต่ไผ่ที่นี่ส่วนมากที่ผมเห็นนะ เอาหลักๆที่ผมเห็นเลยนะ ไม่ค่อยมีหนาม แล้วมันจะสูงด้วยนะ เฮ้ยทุกคนดูต้นนี้ดิ โอ้โหอันนี้ส้มลูกเบลเลอร์ อากาศเย็นกำลังพอดีเลยเหี้ยตกใจหมดเลยทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ผมตกใจนึกว่าเป็นพวกงูหรือว่าสัตว์อะไร ผมว่าจะพาให้ทุกคนพามาดู พาให้ทุกคนมาชมดูวิวสวยๆกันนะ ทุกคนผมจะบอกว่า ผมพาทุกคนมาโผล่ที่เดิมอีกแล้วครับผม ที่ที่ผมบอกทุกคนว่าให้ดูหน้าบ้านเขาว่าหน้าบ้านเขาไม่มีหลังคายื่นออกมาครับผมทุกคน เพราะว่าอากาศมันเย็นไงทุกคนเราเดินมันเหมือนว่าเราไม่ค่อยเหนื่อยเหงื่อมันไม่ออกด้วยไง มันผมว่าทุกคนเดินไปทั้งวันอะเหงื่อไม่ออกหรอกเพราะว่ามันเย็นมากอะโอ้โหทุกคนคือว่าวันนี้ผมพาทุกคนเดินมาไกลกว่าที่ผ่านมาเลยนะ คนดูเขาปลูกผักเห็นปะ เขาปลูกผักกันอย่างนี้เลยนะผมทุกคนส้มร่วงเต็มข้างล่างเลยทุกคน นี่ก็พาทุกคนได้เดินดูบรรยากาศบ้านเรือนอีกฝั่งหนึ่งนะผมอีกฟากหนึ่งนะ ทุกคนจำตรงนี้ได้ปะที่ผมบอกทุกคนว่าเดี๋ยวผมจะเดินพาทุกคนเดินไปทางนี้หรือว่าทางนี้ วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินไปทางนี้ครับผมทุกคนนี่ ยังไงก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนเช้าๆกันด้วยครับผมทุกคนผมพาทุกคนมาเดินอีกแล้วครับผมทุกคนคือว่าเราได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้เดินชมวิวด้วยครับผมทุกคน วันนี้6องศานะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ ผมดูเมื่อกี้อยู่ที่6องศานะครับ นี่ทุกคนดูนะ อากาศกำลังดีแต่6องศาคือว่ามันแบบว่าไม่หนาวมากไม่มีลมมากทุกคนดู นี่เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปฝั่งนี้กันนะครับเดี๋ยวที่ผมเคยบอกทุกคนนะครับนี่ อากาศดีมากทุกคน โอ้โห ยังไงตอนเช้าๆก็ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยด้วยนะผมทุกคนแล้วตั้งใจในการทำงานด้วยนะครับผมทุกคน ต้นมีแต่ต้นไผ่เลยครับผมทุกคน แต่ต้นไผ่ที่นี่ดีมากครับผมทุกคนสวยมากครับไผ่ของเขาแบบว่า ไม่มีหนามครับผมทุกคนต้นไผ่ที่ไม่มีหนาม แล้วก็มันออกเป็นตรงเลยนะนี่ทุกคนนะ สวยป่ะล่ะ ทุกคนว่าเหมือนผมไหม เพราะว่า คือว่าต้นไผ่มันก็มีหลายสายพันธุ์ใช่ปะล่ะ มันก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับผมทุกคน บอกบ้านเรามันก็ที่อื่นเขาก็ปลูกแบบว่าไม่มีหนามก็มีก็ได้นะครับผม แต่ไผ่ที่นี่ส่วนมากที่ผมเห็นนะ เอาหลักๆที่ผมเห็นเลยนะไม่ค่อยมีหนาม เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนอะ แล้วมันจะสูงด้วยนะ คือว่ามันตรงสวยมากทุกคน คนดูดิ คือว่ามันตรงสวยอะทุกคน แดดเริ่มออกแล้วนะครับผมทุกคน ก็วันนี้ผมพาทุกคนเดินชม บ้านเรือนแล้วนะครับผมทุกคนแต่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะที่ฝั่งหนึ่งที่ผมเคยบอกทุกคนว่าที่ผมจะพาทุกคนมานะผมทุกคน นี่จะเป็นอีกฝั่ง คนดูดิ ฝั่งนี้มันก็จะเป็นทางอ้อมไปทะลุเหมือนกันหมดเลยครับผมทุกคนคือว่า ทะลุกันได้ หมดเลย แต่เพราะว่ามือผมเริ่มเย็นมากเลยตอนนี้ มือผมเหมือนจะชาๆทุกคน เฮ้ยทุกคนดูต้นนี้ดิ เฮ้ยแม่งสีชมพูอ่ะทุกคน คนดูดิ โอ้มันย้อนแสงละ นี่ คนดูเขาจะปลูกผักกันอย่างนี้เลยนะ อย่างที่ผมบอกทุกคนนะว่า เนี่ยเขาจะปลูกผักกันอย่างนี้เลยทุกคนดู อันนี้หัวไชเท้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ลูกมันใหญ่มากเลย ที่เหมือนว่าที่ดินเขาอุดมสมบูรณ์นะผมทุกคนปลูกอะไรก็ขึ้นแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยทุกคน ที่นี่ปลูกอะไรก็ขึ้นดีนะผมทุกคน ลูกใหญ่ แตงโมเขาลูกเบลเลอร์เลยนะผมทุกคน เฮ้ยทุกคนดูต้นนี้ยังสวยเลย ผมอยากจะเดินไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูมากเลยแต่ผมกลัวเขาจะว่าเอานะ เห็นป้าทุกคนดูบ้านเรือนเขา โอ้ยมากสวยมากเลยเนี่ยบ้านเขาไม่มีหน้าหลังไม่มีหลังคายื่นออกมาอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนเห็นไหม นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมทุกคนไม่มีหลังคายื่นออกมานะผม โอ้โหทุกคนดูต้นไม้นี่ดิ คนดูนะ โอ้โห โอ้ยดิลูกส้มทุกคนดู ส้มครับผมทุกคน นี่ทุกคนเขาปลูกส้มหน้าบ้านเลยนะทุกคน ทุกคนคือว่าตอนนี้เวลา 6:32 ครับผมทุกคนผมได้ทำการพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศครับผมทุกคนแต่เช้าเลย นี่ ส้มเล็กๆทุกคนดูดิ ส้มเล็กสวยมากเลย นี่ โอ้โหอันนี้ส้มลูกเบลเลอร์ส้มหรือว่า ส้มโอ ผมไม่แน่ใจครับผมทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนว่ามือผมมันเริ่มชาครับ โอ้โห อากาศเย็นกำลังพอดีเลยเหี้ยตกใจหมดเลยทุกคน <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ผมตกใจนึกว่าเป็นพวกงูหรือว่าสัตว์อะไร ที่ไหนได้รถขับมาเร็วแล้วก็ลมมันตีครับผมทุกคน ทุกคนดูบ้านเขาดิ ผมถ้าเราผ่านไปเรื่อยฝั่งนู้นน่ะมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ฟาร์มวัวทุกคนจะมีฟาร์มวัวอยู่ติดถนนเลยนะผมทุกคน เหมือนว่าอยู่ด้านหน้าหน่อยอ่ะจะเป็นเหมือนฟาร์มวัว ติดถนนเลยนะ ผมเห็นเขาเลี้ยงวัว มือผมชาทุกคน ทุกคนดูบ้าน นี่ทุกคนดูดิ โอ้โหวันนี้ผมพาทุกคนเดินมาไกลอีกแล้วคิดดูดิ ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้เดินออกกำลังกายด้วยผมทุกคนอากาศดีอย่างนี้นะ มันย้อนแสงอีกแล้วพระเจ้า ทุกคนมันย้อนแสงอีกแล้วอ่ะผมพยายามหลบแสงมากเลยเนี่ยถ้าย้อนแสงปุ๊บมันมองไปก็จะไม่ค่อยชัดนะ มันก็จะเป็นสีดำมันไม่ค่อยสวย ทุกคนจะไม่ได้เห็นวิวนะผมทุกคน ผมว่าจะพาให้ทุกคนพามาดู พาให้ทุกคนมาชมดูวิวสวยๆกันนะเนี่ยดูเขาปลูกผักดิทุกคน เห็นปะที่ดินเขาดูดิเขาปลูกผักขึ้นดีมากเลย ดินเขาอุดมสมบูรณ์นะทุกคน ดูบรรยากาศ เนี่ยทุกคนดู โอ้ย วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะผมทุกคนสำหรับวันอาทิตย์ก็ หยุดงานกัน ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนกันเยอะด้วยนะผมทุกคนจะได้มีแรงครับในยามที่เราทำงานมาเต็มที่ทั้งอาทิตย์แล้ว ในยามที่เราหยุดเราก็ควรต้องพักผ่อนบ้างนะครับผมทุกคน ถือว่าดูแลร่างกายหน่อยร่างกายเราก็ มันก็ต้องการพักผ่อนนะ เหมือนกันนะผมทุกคน เพราะว่าถ้าเรา ทำอย่างเดียวแล้วไม่พักเลยโอ้โห เดี๋ยวจะ อายุเยอะไปมันก็จะเริ่มเจ็บปวดเมื่อยนะครับผมทุกคนนะ ควรพักผ่อนให้ร่างกายเราบ้างครับจะได้สดชื่นนะครับผมทุกคน ผมตื่นมาตอนเช้าวันนี้เหมือนจะไม่สบายครับผมทุกคนมีน้ำมูกไหลด้วยวันนี้ เฮ้ยดูดิผมพูดเป็นควันเลยนะ ควันออกเลยทุกคน มือผมชาทุกคน มือชา มันย้อนแสงอะทุกคนดูดิ ย้อนแสงทุกคน บ้านเรือนเขาทุกคนดู ทุกคนดูเขาปลูกต้นไม้หน้าบ้านอย่างสวยอ่ะ คนดูดิ เขาต้นไม้เขาเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องต้นไม้พวกบอนไซอะไรก็จะเป็นของที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วญี่ปุ่นจะดังเรื่องนี้มากๆเลยครับผมทุกคนพวกกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ญี่ปุ่น ดังเรื่องนี้มากเฮ้ยวันนั้นน่ะผมเห็นผมขี่รถไปผ่านนะลูกพี่ผมพาขี่รถผ่านนะผมทุกคน มันจะมีเขาขายพวกกระถางบอนไซเยอะมาก ตรงข้างถนนเลยนะผมทุกคนแล้วก็ เรียงกันแบบว่า เยอะมองไปปุ๊บแบบว่าเต็มไปหมดเลยเราไปเลือกอะไรได้หมดเลยครับผมทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่กระถางมันเยอะมากทุกคน ดูตัวนี้ดิ เนี่ย ทุกคนดูดิ มันย้อนแสงครับผมทุกคน มันย้อนแสงอะดิ ตอนเช้าๆครับผมทุกคนนี่ย้อนแสงใช่เลยทุกคน นี่ทุกคนตอนเช้าๆครับผมช่วง6 โมงครับผมทุกคนดู วันนี้อากาศกำลังพอดีครับผมทุกคน7 องศานะครับ ทุกคนผมจะบอกว่า ผมพาทุกคนมาโผล่ที่เดิมอีกแล้วครับผม ที่ที่ผมบอกทุกคนว่าให้ดูหน้าบ้านเขาว่าหน้าบ้านเขาไม่มีหลังคายื่นออกมาครับผมทุกคนแล้วที่ผมบอกว่าทุกคนว่า จะมีคนเดินมาข้างๆแล้วก็ฝั่งนี้ที่ผมบอกว่ามันเดินอ้อมมันจะอ้อมมาฝั่งนี้ผมทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตรงไหนตรงที่ผมบอกว่า ไอ้แผงโซลาร์เซลล์อ่ะเนี่ยมันจะมาโผล่ตรงนี้แหละทุกคนมันจะอ้อมกันมาผม คนดู นี่ตรงนี้ทุกคน ถ้าเราเลี้ยวซ้ายใช่ปะก็ไปบ้านเราแล้วครับผม โอ้โหนกอย่างเยอะ ผมว่าจะพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินต่อมาตรงข้างล่างนิดนึงอะผมทุกคนมาดูอะไรข้างล่างหน่อยๆเอี้ยผมรู้สึกระแวงไปหมดแล้วข้างๆอะเพราะว่าผมเจอไอ้นั้นที่มันตกใจที่ขับรถขับผ่านแล้วก็ต้นไม้มันกระดิกอย่างแรงเลยครับผมทุกคน เนี่ยผมเห็นอะไรข้างๆเมื่อกี้กระดุกกระดิก ที่มันกระดิกอะไรอะรวมรู้สึกว่าตกใจใช่เลยทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมทุกคน ข้างล่างเราเดินลงไปก็จะเป็นเนินเลยนะ เนินลงไปเลยนะทุกคนดู ดูบ้านเขาเห็นปะ บ้านเขามันจะไม่ค่อยใหญ่มาก แล้วก็มันเล็กสวยงามมากนะทุกคน ผมชอบมาก เพราะว่าอากาศมันเย็นไงทุกคน เราเดินมันเหมือนว่าเราไม่ค่อยเหนื่อย เหงื่อมันไม่ออกด้วยไง ผมว่าทุกคนเดินไปทั้งวันอะเหงื่อไม่ออกหรอก เพราะว่ามันเย็นมากอะ ทุกคน คือว่ามันทำให้เหงื่อเราไม่ออกเลยล่ะ โอ้โห ทุกคน คือว่าวันนี้ผมพาทุกคนเดินมาไกลกว่าที่ผ่านมาเลยนะ ทุกคนคือว่าผมพาทุกคนเดินมาไกลมากวันนี้ ทุกคนดูเขาปลูกผักเห็นปะ เขาปลูกผักกันอย่างนี้เลยนะผมทุกคนดู มีบ้านสีชมพูด้วยทุกคน มันดูแบบว่าอบอุ่นมากอะแถวเนี้ย โอ้โห ดูส้มร่วงเต็มเลยทุกคนดูดิ คนดูส้ม โอ้โห ส้มร่วงเต็มข้างล่างเลยทุกคน โอ้โห คือว่าวันนี้เดินไกลจริงๆ โอ้โห ทุกคน คือว่าผมเป่าออกเป็นควันเลยนะ ทุกคนผมว่าผมพอแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะผมทุกคน คือว่าวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศนะครับผมทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามผมก็ด้วยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดตามผมก็ด้วยนะครับผมทุกคน มันย้อนแสง โอ้ย้อนแสงทุกคน ย้อนแสงทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามพวกเราก็ด้วยผมทุกคนผมลาไปก่อนผมบ๊ายบาย ทุกคนดูส้มดิเห็นปะ ส้มร่วง ทุกคนพอแล้วนะครับผม ทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินกลับแล้ววันนี้มาไกลแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาทำกับข้าวกินแล้วทุกคนตอนเช้านะครับกินข้าวด้วยนะ ตอนเช้าๆทุกคนก็กินข้าวกันเยอะๆด้วยนะจะได้มีแรงครับผมทุกคน แล้วก็นอนพักผ่อนนะครับวันหยุดนี่ก็พาทุกคนได้เดินดูบรรยากาศบ้านเรือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอีกฟากหนึ่งนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะผม เห็นปะอย่างที่ผมบอกว่าเสาไฟที่นี่เขา แบบว่า วางเสาได้ดีมากเรียงเสาได้ดีมากทุกคนดู นี่เห็นปะทุกคน นี่ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าๆผมทุกคนพาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศ ช่วงเช้ากันนะผม อากาศกำลังดีครับผมทุกคนเย็นอยู่ครับแต่ผมใส่เสื้อกันหนาวนะ คือว่าบรรยากาศเย็นมากครับผมทุกคนแต่ผมก็ อยากออกมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆกันว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคนนี่ ผมพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างมาแล้วนะ โอ้ทุกคนเย็นสบาย ผมว่าเราเดินยังไงก็ไม่เหนื่อยเพราะว่ามันเย็นแล้วเหงื่อมันไม่ออกครับผมทุกคน นี่เขาปลูกผักกันอย่างนี้เลยนะทุกคน ทุกคนดูต้นไม้กำลังผลิใบครับ เนี่ย เรามาอยู่ที่เดิมกันอีกแล้วผมทุกคนนี่ก็จะเป็นทางกลับบ้านเราเราจะไปฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าจะไปฝั่งนี้ดี ฝั่งนี้อย่างที่ผมเคยพาทุกคนไปดูมาแล้วนะ หน้าปากซอยด้านหน้า โอ้ยทุกคน นี่แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมพาทุกคนมาดูวันนั้นนะผมทุกคน เนี่ยทางนี้ที่ผมพาทุกคนมาเมื่อกี้ทางนี้ นะครับ ทางนี้ไปมาแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ทุกคนคือว่าวันนี้ผมพาทุกคนเดินมาฝั่งนี้แล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาทุกคนเดินไปฝั่งนี้ครับผมทุกคน เพราะทางนี้เรายังไม่ได้เดินไปนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาทุกคนเดินไปฝั่งนี้นะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นผมพาทุกคนเดินไปแล้ววันนี้ครับผมทุกคน คือว่าตอนนี้หนาวมาก มือผมแสบชามากแล้วก็ แบบว่าเจ็บมากล้วงมือออกมาจากกระเป๋าไม่ได้ผมทุกคนตอนนี้นะคือว่าตอนนี้มือผมเจ็บมากทุกคนแล้วก็แสบมากทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ค่อยหนาวผมทุกคน ตอนนี้มันเริ่มหนาวมาก แล้วก็มือเริ่มชาแล้ว มือผมถือกล้องคือว่าชาแล้วตอนนี้ทุกคน มันเริ่มหนาวแล้วผมทุกคน นี่บรรยากาศวันนี้ผมทุกคนเดี๋ยวผมลาไปก่อนผมบ๊ายบาย ยังไงขอให้คนทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยด้วยผมทุกคน มันหนาวแบบว่าจนมือแสบครับผมทุกคนแล้วก็หูผมก็เริ่มแสบแล้ว ผมตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ค่อยหนาวไม่มากคือว่าผมก็เลยใส่เสื้อบางๆมาทุกคน แต่ไม่ได้บางเนี่ยข้างในอะผมใส่ตั้งหลายชั้นเนี่ยทุกคน มีทั้งเสื้อ ใส่สำหรับคนสำหรับหน้าหนาวไว้ว่าซับ กางเกงก็หลายชั้นด้วยเสื้อสำหรับ ซับหนาวผมทุกคนเขาเรียกว่าเสื้ออะไรผมจำไม่ได้สำหรับถ้าหนาวเข้าหน้าหนาวเราต้องใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยด้านในครับผมทุกคน ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย ตอนนี้เริ่มพูดแบบว่าชาแล้วทุกคน <laughs> เริ่มพูดสั้นๆแล้วผมทุกคนบ๊ายบาย